โอ้ย เน่านะ ก็แหละ ส่วนมากว่าแต่อยากเน่า นะ เน่า มีแต่หน่วยเน่า แม่นี่สิได้บ่ ดีแล้วเน่า สะออนหมากบก ย่านจะเน่าหลายกว่า เก็บหมากบกนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง นั่งเก็บ หลายครั้ง หยุดไว้ หยุดไว้ โอ้ พี่น้อง หมากบก หลายคัก โอ้ ปาด โอ้ มีแต่หมากบกลูกหลาน มาเด้อ มาเก็บหมากบกนำกันเด้อจ้ะเด้อ ต้นก็บ่ได้ใหญ่เนาะ นี่ต้นละน้อยเนี่ย หากแต่ดกคักมา มาหาเก็บเห็ดช่วงน่ะ เห็นเพิ่นหล่นหลาย ก็เลยมาเก็บ เก็บไปไว้ผ่ากินเนาะจ้ะเนาะ เก็บต้นนี้ก็สิเมือละจ้ะพี่น้อง ต้นที่สามเนาะพี่น้องเนาะ นี่เก็บต้นที่สามได้นี่ หลายอีหลีต้นที่สาม เก็บหม่องนี่แล้วก็สิเมือเลยเนาะ หอบเอาหมากบกไปผ่ากิน มาเด้อ มา กล้องคิด ปีนลังกา <laughs> ลมแฮงเนาะ โอ้ ปาด สะออนหมากบก จะหน่วยใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ ตีลังกาอีกสละกล้องก็ได้ ลมแฮง หอบเอา หอบเอาโลด ช่วงมาหาเห็ดเนาะ เพิ่นหล่นบาดขับถีบ เลยว่าปล่อยให้เพิ่นแห้งเพิ่นหล่อนก่อนจะมาเก็บเอานี่ แต่เขาเจ้าก็มาเก็บเอานำแน่ล่ะจ้ะ เห็นแต่ฮอยเพิ่นผ่าเนาะ หลายคัก เอาเป็นสอบก็บ่เบิด เมื่อยหลายจ้ะพี่น้อง โอ้ จะเป็นสะออนหมากบก ปาด ได้หลายคัก โอ้ พอดีเต็ม อันนี้ก็เอามาเก็บหมากบกซอยพี่น้องเอ้ย บ่ได้เก็บซอยดอก ก้มหน้าก้มตาพากินอย่างเดียว โอ้ จะแม่นคักบาดนี่ ให้มาเก็บหมากบกซอย บ่ได้ซอยเก็บ มีแต่แม่เก็บผู้เดียว โอ้ พ้อหมากบกส่ำพ้อเห็ดปวกหมู่ใหญ่จ้ะพี่น้อง <laughs> สะออนคัก กกเดียวจ้ะ ยังบ่เบิดอยู่ ยังหลายอยู่นำป่าหั่นจ้ะ เพิ่นดกคัก เอา สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า สิหอบหมากบกใส่สอบละปะ เมือละบาดนี้